สิ่งที่เธอคิดคือคำสั่งที่จักรวาลได้ยิน วันหนึ่งเธอบอกฉันว่าทำไมชีวิตฉันถึงเจอแต่เรื่องซ้ำๆเหมือนเดิม ทั้งที่ฉันก็พยายามคิดบวกแล้วนะ ฉันยิ้มแล้วถามเบาๆ เธอคิดบวกตอนที่ยังมีบวกเหลืออยู่ หรือคิดบวกแม้ตอนที่หมดแรง เพราะจักรวาลไม่ได้ฟังคำพูดเรา แต่ฟังพลังที่อยู่เบื้องหลังคำพูดนั้นต่างหาก ถ้าเราคิดดีเพราะอยากได้ผลลัพธ์ พลังเรายังปนกับความกลัวและการขาด แต่ถ้าเราคิดดีเพราะอยากเป็นคนที่มีพลังดี นั่นคือคลื่นบริสุทธิ์ที่สุดที่จักรวาลได้ยิน ทุกครั้งที่เราคิดดี เรากำลังปลดล็อกความถี่ใหม่ของชีวิต ทุกครั้งที่เราพูดดี เรากำลังส่งคลื่นแห่งความงามสู่หัวใจของใครบางคน และทุกครั้งที่เราทำดี เรากำลังประกาศต่อจักรวาลว่า ฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะมาถึง เธอไม่ต้องรีบให้จักรวาลตอบแทน เพราะทุกการคิดดี พูดดี ทำดี คือการเติมพลังให้หัวใจตัวเองก่อนเสมอ แล้ววันหนึ่ง เธอจะมองย้อนกลับมา แล้วรู้เลยว่า ทุกสิ่งดีๆที่เข้ามาไม่ใช่บังเอิญ แต่มันคือผลของพลังที่เธอส่งออกไปตั้งแต่วันนั้นแล้ว มีวันที่ดีนะคะ